โอเค วอร์ดวุ่นวาย โอ้โหแล้วเครื่องอยู่ข้างเลย โอ้แล้วเผลอวิ่ง ลืมว่าตัวเองเอาเป็นสาย sprint มา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปั่นกันก่อน โอ้เจอ Nurse ครับ Nurse กับ Trap หรือเปล่าหรือ Nurse กับ Wind Walk หรือ Nurse กับ Lullaby ผมว่าน่าจะเป็น Nurse กับ Lullaby อุ้ยโอ้โห Nurse กับ Hillbilly Nurse Hillbilly โอ้โห มีแต่สายแบบไล่ไล่โหดทั้งนั้น อะไรกันครับเนี่ย ปั่นด้วย ปั่นด้วยคนนะครับ นิ่งไว้เพื่อนนิ่งไว้ มันมาข้างหลังเพื่อน โอเค หนูครับมาปั่นเดี๋ยว ไล่เซเบิลอยู่ โอ้โหมาสองอย่างนี้ มาสองอย่างนี้ไม่ดีครับ เครื่องเต็มเครื่องเต็มไปรถคันใหม่เพื่อนไปรถคันใหม่รถคันนี้เต็มรถคันนี้เต็ม รถคันนี้นั่งได้สองคน ยัง8เครื่องอยู่เลยครับตอนนี้ ยัง8เครื่องอยู่เลย โอ้แล้วล้มไปแล้วครับสเต็ป1คน1เครื่อง หรือเปล่าเครื่องกับเซเบิลก็จะเสร็จครับ แขวนไปแล้วหนึ่ง นี่ไงสเต็ป1คน1เครื่อง เราวิ่งมาเลย โอ้แล้วฮิบเบอรี่เครื่องติดบูท ผมวิ่งมาแล้ว ขอช่วยได้เปล่า ขอช่วยได้ไหมขอช่วยได้ไหมขอช่วยได้ไหมผมเองผมเองผมเองไม่ต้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 องแล้วผมตีสปินไง ผมเองผมเอง ไอ้ ฮิวเลย มันไม่เจอเราเพื่อนมันไม่เจอไม่เจอนิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ เพื่อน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  อ้าว สปิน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  กั้นเร็วจังอะ ข้ามมาเลย ผมต้องไปก่อนวะ ทันปะเนี่ย โอเคน่าจะปล่อยครับ โอเค โอ้วิกเตอร์ลุกเอง หรือมีคนได้มีคนแตะขึ้นครับเดี๋ยวผมหาของแป๊บหนึ่ง หาของแป๊บหาของแป๊บ โอเคไฟฉายสวยครับ แล้วเราสปรินต์มาเลย มีเครื่องปั่นอยู่ตรงนู้น เราจะปั่นตรงนี้แล้วกัน ตอนนี้เพื่อนเราเพิ่งมีคนเดียวนะที่โดนไปเฟสแรกนะครับ จริงๆนึกว่าแบบจะยับเลยนะเนิร์ดฮิวิลี่เนี่ยมีแต่ตัวแบบ โหดๆทั้งนั้น แต่ว่าตอนนี้เพื่อนเราเพิ่งโดนไปเฟสเดียวนะก็คือวิกตอริโอครับ ผมปั่นต่อ ผมไม่รู้ว่าโหมดนี้ถ้าเกิดเรารอดไปแล้วไอเทมที่เราเอามามันจะเข้ามาในตัวเราเหมือนโหมดปกติหรือเปล่านะแต่ผมว่าน่าจะเข้าแหละ แต่ก็ไม่แน่ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหจะโดนโอ้ ใจเย็นใจเย็นลุงใจเย็นลุง ปั่นครับปั่นปั่นก่อนปั่นก่อน ตอนนี้มีผมกับ เม็กแล้วก็เซเบิลครับที่กำลังปั่นเครื่องอยู่ตอนนี้นะ เม็กกับเซเบิลได้เครื่องเดียวกันครับ เฮ้ย ไปช่วยเพื่อน ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนก่อนเครื่องไว้ที่หลังครับ เราต้องไปช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนโดนเฟสแรกนะ ผมมาแล้ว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  ช่วยเซเบิลก่อน แล้วก็ วิ่งมาช่วย นิโคลัสเคสผมขอได้ไหม โอ้โห นายแย่ง quest เราอะ โอเคเสร็จอยู่ดีอะ ลุมจุ่มลุมจุ่ม <clears throat> โหแล้ว โอเค แถวนี้มีเครื่องปะ อ๋อมีเครื่องตัวนู้น ผมว่าเรารวมกัน3น่าจะโอเคกว่าครับ ไปไปไป ลุมสามลุมสาม แล้วผมมี perk ปั่น ปั่นเร็วปั่นกันเร็วปั่นกันเร็ว ไล่เอสวิคอนติอยู่ครับตอนนี้ ตอนนี้เราปั่นกันชิวๆก่อนเอ้ยเห็นใครวิ่งเมื่อกี้เมกเหรอ เมกหรือเนียน่าจะเนียครับเมื่อกี้ ไล่ยังไล่เอสฟิคอนตีอยู่ครับ ยังไล่เอสอยู่ และเครื่องนี้เรียบร้อยครับวิ่งเลย มีเครื่องตรงนู้นนะแล้วก็ โอเคเขาอยู่ เอ้ยใจเย็นเพื่อน เอ้ยใจเย็น ใจเย็นพี่ชาย ยังมาอยู่ครับ โอเคน่าไปละ เฮ้ยเสียงใครเจ็บเพื่อน อ้าวไม่ใช่เหรอ นึกว่าเสียงเจ็บ อุ้ย ยังอยู่ครับ เราดึง killer ให้เพื่อนดีกว่า เดี๋ยวเราแกะกล่องนี้ไว้ก่อนนะเผื่อเป็นพยาบาลหรือเป็นอะไรนะ โอเคนี่เป็นกล่องนะครับเหลือเครื่องหนึ่งน่าจะไม่ต้องใช้กล่องละ อุ้ยล้ม โอ้โหแล้วลืม ผมลืมมันไม่ได้อุ้มครับมันกระทืบลง โอ้จะเล่นซ้ายขวาอย่างนี้ จะเล่นซ้ายขวาอย่างนี้ ผมต้องช่วยเพื่อนผมต้องช่วยเพื่อน เอ้าแล้วย้ายไปไหน เฮ้ย ประตูอยู่ไหนมรสุมชีวิต 2-1 มรสุมชีวิต มรสุมชีวิต โอเคประตูนี้เปิด อุ้ยยัง เนิร์ดยัง บล็อกให้เพื่อน ยัง เอ้า โอเค โอ้โห เพื่อนเรามีใครแตกหรือเปล่าผมไม่ได้ดูครับ แล้วแต่มา170,000นะโอเคนี่ไงเราได้ไฟฉายอยู่ครับ โอเคเพื่อนรอดทุกคนนะสวยครับแล้วก็ GG ไป รอดทุกคนนะครับอุ้ยชื่อมีสีด้วย ลองยิ้มดูหน่อย เออชื่อเราเป็นสีครับ <laughs> โอเค ครับผมสำหรับลุงบินก็ประมาณนี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ